ทำด้วยจิตที่คิด
สุขร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทุกท่าน ผมมีความยินดีโครงการและกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบหลักเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสนอง
คุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับนางอภิญญาเอี่ยมอำภา
ชุมชนตำบลสนามคลีเช่นกันครับ
ทำด้วยจิตที่คิดจะให้
เน้นที่จะต่อยอดนะครับให้เด็กๆได้มีทุนอาหารกลางวัน
พี่น้องภายในชุมชนนะครับก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกัน
ไหลยัง ไกลๆนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ
เดี๋ยวก็ไหลมาเดี๋ยวจะขึ้นจะเย็นๆก็ไหลจากไปกองอ๋อ
ครับพี่ ไม่ผู้สื่อข่าวหน่อยไหม ที่จริงผักชีเป็นต้อง
กวางตุ้งประเภทสวยงามครับ
อ๋อ
คือเราเอามาเลี้ยงแต่ว่า เกษตรกรเลี้ยงเป็น